อ้ายนี่เป็นคนดีเด้อนางเอ้ยอยากได้เจ้าคนงามมาเป็นแม่เฮือนอ้ายขอสัญญาสิบ่เกินเลย อยากจะเป็นเจ้าบ่าวอยากจะเป็นแค่เพื่อน ถ้าเจ้าเลือกที่หน้าตายคงไปดังตามเคยแม่นข้าราชการบ่มีดอกเงินเดือนก็จะไปมั่งทหาร
On the mix. Welcome to Family Panda.
អូខេ បាទហ្នឹងហើយ ថ្ងៃនេះមកជួបជួបខ្ញុំបាទ HEUYChannel ទៅហើយបាទថ្ងៃនេះខ្ញុំ react បទចម្រៀងដែលមានចំណងជើងថា อยากได้ลูกไภ้ហ្នឹងហើយបទនេះគឺអឺទើបចេញមកបីថ្ងៃដែរ ប្រាំពីរ ប្រាំបីលាន view ដែរ ប្រាំពីរម៉ឺន view បាទហ្នឹងហើយเพลงนี้น่าจะเพราะครับอืมហើយបទនេះអ្នកនរគ្នាបើទិនស្ដាប់ចាំខ្ញុំដាក់ link នៅក្រោមវីដេអូបាទហ្នឹងហើយ OK អញ្ចឹងយើងកុំនិយាយយូរចូលទៅស្ដាប់ react ទាំងអស់គ្នា OK let's go មកហើយ yeah wow วิวสุดยอดวิวครับผมอืมเออមានអឺ S S T S
ยามนี้ยามฝนฝนแผ่ลงมา
เจ็ดสิบสาม ផងហើយ ជាមួយនឹង M
อยากได้ลูกไผเฮ็ดนาอยากจะสวนเจ้าไปโลกา
អឺ Samio មួយ
อยากจะได้เจ้าแต่งกินท่าพ่อแม่เจ้าก็ฮู้ว่าอ้ายมันคนจนย้านพ่อแม่เจ้าบ่ให้วอนโอ้โอ้โอ้
ជាមួយនឹង អឺ មានប្រហែល បីនាក់ ហ្នឹងហើយ ព្រោះខ្ញុំ អត់ស្គាល់ឈ្មោះក ដែរខ្ញុំ ស្គាល់តែ ផ្សេង វ៉ាវ
กลิ่นหอมดอกจำปา มันส่งกลิ่นหอมเหมือนเทพธิดา
ผู้สาวก็น่ารักอืม
เจ้างามปานนางฟ้า แต่อ้ายเป็นคนธรรมดา
แต่แค่บ่สนฐานะ
หากแท้บ่สู่ฐานะอ้ายเข้าใจมันตั้งแต่ใดมา
คอยใจมัน
อยากให้น้องเก็บเอาไปคิดเพราะชีวิตนี้เป็นของอีหลา
โอ้เสียงนุ่มมาก សំឡេង បែបក្មេងតែតែជាក្មេង តែ សំឡេង
โอ้โอ้โอ้
ធំមកចេញមកល្អបាទ
ยังจำได้บ่ตอนที่เราอยู่เถียงนากินปิ้งปลาคอแล้วก็กินลาบปลาฟังเพลงหาคำว่าสัญญาจะคงลืมไปแล้วโอ้แม่การดาน้องอยู่สูงอ้ายอยู่ต่ำสมองอ้ายมันก็เลยจดจำอ้ายเป็นเด็กบ้านนอกที่เลี้ยงควายผิวดำมีฟอยแม่เจ้านั้นก็สิบ่มักอ้ายดอกยามนี้ยามฝนฝนแผ่ลงมา
กินละปลา นะเพลงคำว่าสัญญาเนี่ยใครที่สัญญากันงั้นแหละ อืม แม่นแล้วเหมือนค่อยเด็กบ้านนอก อยากได้ลูกไผ่เห็ดหน้าอู้
อยากได้ลูกไภ้เฮ็ดนาอยากจะชวนเจ้าไปโลกา
ขาวจั๊วะ
อยากจะได้เจ้าแต่งกินท่าพ่อแม่เจ้าก็ฮู้ว่าอ้ายมันคนจนย้านพ่อแม่เจ้าบ่ให้วอนโอ้โอ้โอ้
เอ็ม วีก็ดีครับผมเพลงก็เพราะ ว้าว เฮ้ย เอฟ ซี มาแล้วเว้ย เอ้ เอฟ ซี มาแล้ว STS เจ็ดสาม
อันนี้เป็นคนดีเลยนางเอ้ยอยากได้เจ้าคนงามมาเป็นแม่เฮือนอายขอสัญญาสิบ่เกินเลยอยากจะเป็นเจ้าบ่าวอยากจะเป็นแค่เพื่อนถ้าเจ้าเลือกที่หน้าตายคงไปแรงตามเคยแม่นกาลาสการบ่มีดอกเงินเดือนก็จะไปมั่งทหารตัวอายคงแพ้
อืม ว้าว เสียงยังเหมือนเดิมครับผม อืม
เพราะอายนั้นเป็นซะเลย
ว้าว
เคยเว้า remember และจดจำคำว่ามีเพียงเฮาเจ้าก็คงบ่อยากฟังไงนอนอยู่เถียงนาเปิดหมอลำฟังดังๆสิ่งที่เยียวยาใจได้มีเหล้าข้าวแก้วสองพันตัวอ้ายก็เข้าใจชีวิตนี้บ่แน่นอนในน้องแม่ซ้ำไว้ฟังพ่อแม่ที่ท่านสอนแม่อายอยากได้เจ้านั้นก็คงได้แต่วอนฐานะของตัวอ้ายมัน
อืม เหล่าข่าวก็สราซอยืน
ยามนี้ยามฝนฝนเทลงมา
บ่สมแม่นวลน้อง
อยากได้ลูกไปเฮ็ดนาอยาก
อยากได้ลูกไภ้เฮ็ดนาอยากจะชวนเจ้าไปโลกา
เออ
อยากจะได้เจ้าแต่งกินท่าพ่อแม่เจ้าก็ฮู้ว่าอ้ายมันคนจนย้านพ่อแม่เจ้าบ่ให้วอน
ចង់បាន កូន កំមុំមក ធ្វើស្រែ បណ្ដោយ อยากได้ลูกไผ่ เฮ็ดเอ่ออยากได้ลูกไผ่เฮ็ดนาว่ะอ่า
โอ้โอ้โอ้
Keep me in your mind อยากอยู่กับเจ้าไปจนวันตาย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยโปรมันได้ช่วยได้บาสัน ที่ไม่รู้ว่าชื่ออะไรครับผมถ้าเกิดรู้จักชื่อพิมพ์ในคอมเมนต์วิดีโอได้นะ ใต้คอมใต้วิดีโอครับคอมเมนต์มา เสียงก็ดีครับผม
แต่อายก็มีนาเฮ็ดอยู่เด้เข้าน้ำซ้ำปลาจะบ่ให้เจ้าอดหิวนอนอยู่
อืม เขาน่าจะชื่อ อันนี้หรือเปล่า ซาซามิโออืม นั่นไงน่าจะใช่หรือเปล่า
อ่อนซ้อนแท้ดีได้นอนอยู่เปแบบชิว
ยามนี้ยามฝนฝนเทลงมา
อยากได้ลูกไปเห็ดหน้าอันนี้ตาเจ
อยากได้ลูกไภ้เฮ็ดนาอยากจะชวนเจ้าไปโลกา
เสียงเขาก็ดีมาก
อยากจะได้เจ้าแต่งกินท่าพ่อแม่เจ้าก็ฮู้ว่าอ้ายมันคนจนย้านพ่อแม่เจ้าบ่ให้วอน
ยังรอหนุ่มรอ โอ้โอ้โอ้
โอ้โอ้โอ้
ยังมีฝนเท
ยามนี้ยามฝนฝนเทลงมา อยากได้ลูกไภ้เฮ็ดนาอยากจะชวนเจ้าไปโลกา
อยากได้ลูกไป ฝนเทลงลงมาใช่ไหมแล้วก็ พลีงเคลียเคลียโมอย่างเงี้ย
อยากจะได้เจ้าแต่งกินท่าพ่อแม่เจ้าก็ฮู้ว่าอ้ายมันคนจนย้านพ่อแม่เจ้าบ่ให้วอนโอ้โอ้โอ้
อืม คือ วิดีโอก็คือแบบง่ายๆมากทอดมีทุ่งนุงทุ่งนาด้วยก็ชิวๆมากแจ๋วเลย วิวดีสวยงาม อืม สังกะสีคู่ใจเออ กระทอม จบแล้วครับพร้อม บาทนั่งไงอย่าเรียกสู้เนี่ยเนี่ยบาท ហ្នឹងហើយបទចម្រៀងក៏ចប់បាត់ហើយបាទអឺเพลงนี้ที่มีชื่อว่าอยากได้ลูกไภ้อยากได้ลูกไภ้ก็แบบខ្មែរយើងแปลว่าแปลថាចង់បានកូនប្រសាមកធ្វើស្រែហ្នឹងហើយហ្នឹងដូចបទចម្រៀងនេះទើបចេញបានពីបីថ្ងៃដែរមានមួយយូប្រហែលជាប្រាំពីរម៉ឺនមួយយូបាទហ្នឹងប្រាំពីរ ប្រាំបីម៉ឺនមួយយូជិតបានមួយសែនមួយយូហើយគឺលឿនមែនទែនបាទហ្នឹងបទនេះគឺពីរោះមែនទែនបទនេះមានប្រូតាជេអែនជាមួយនឹងប្រូ S T S សាមសិបប្រាំពីរហ្នឹងហើយអឺមកចិតសិបបីហើយនឹងជាមួយនឹងសាសាមីអូបាទថ្ងៃនេះឈ្មោះគាត់ដែលខ្ញុំអានខ្វាន់ត្រូវក៏សិនតែខុសកុំកាន់ផងបាទនេះហើយពួកខ្ញុំក៏ so English ด้วยផងបាទហើយជាមួយនឹងអឺស្រីម្នាក់ខ្ញុំអត់ឈ្មោះដឹងឈ្មោះអីដែរតែស្អាត so cute មែនតើហ្នឹងហើយហើយបទចម្រៀងនេះគឺពីរោះហើយเพลงนี้เพราะมากครับผมคือชอบวิวดีวิดีโอดีมากครับผมชอบมากហើយអឺ <coughs> បទចម្រៀងនេះបើសិនតើមានអត់មានណាគេតើបានស្ដាប់ទេចាំខ្ញុំដាក់ link នៅក្រោមវីដេអូ channel របស់គាត់នៅក្រោមវីដេអូបាទ channel របស់គាត់ដែលមានឈ្មោះថាអឺអឺ TA J official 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 ហ្នឹងហើយចាំខ្ញុំដាក់ link នៅក្រោមពីក្រោមពីវីដេអូបាទហ្នឹងហើយជួយស្ដាប់ហើយចុងក្រោយជួយ subscribe គាត់ម្នាក់មួយជួយ subscribe ខ្ញុំម្នាក់មួយផងបាទនេះដើម្បីឲ្យខ្ញុំបាទមានកម្លាំងចិត្តធ្វើវីដេអូครับผมถ้าเกิดเพื่อนคนไหนที่พิมพ์ไทยได้ก็พิมพ์ไทยมาเลยครับผมเพราะว่าผมอ่านไทยได้นิดหน่อยครับผมเดี๋ยวผมจะตอบเป็นไทยก็ได้ครับเป็นภาษาบ้านผมก็ได้แล้วแต่โอเคครับผมอย่างนั้นก็เราอย่าพูดเยอะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปทำการบ้านด้วยครับผมอืม
Nope.
โอเคครับผมอย่างนั้นก็กราบสวัสดีជម្រាបលាទាំងអស់គ្នាបាទហ្នឹងហើយហើយចាំជួបគ្នានៅវីដេអូក្រោយទៀត OK let's bye bye.